เออ รู้สึกว่าดุจังๆ มาเก็บข้าวไฟหมาให้มันสิกัดเอา โอ้ บักลายเสือโคร่งเอาเรื่องเว้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้ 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 เอา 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 เอาแม่ โอ้ เอา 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 เอา
เฉาก๊วย
เออ ชื่อเฉาก๊วยด้วยเหรอ โอ้
ตาเรียกว่าจ็อกกี้
เฉาก๊วยหรือว่าจ็อกกี้
จ็อกกี้
เอา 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 อุตส่าห์ เอา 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 โอ้ ดุนี่หว่า โอ้ มาไม่ดีมันกัดแน่ๆ เลยนะเนี่ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ เอา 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 จะไปทางไหน เอา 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 ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน เอา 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 โอ้ย โอ้ย ดุจัง โอ้ ต้นโป่งงามจริงๆ เลยเว้ยเนาะ บ้านนี้ สวยเว้ย โอ้ โป่งงามจริงๆ ถ่ายไก่บ้าง ถ่ายโป่งบ้าง ถ่ายไม้ว่านสอดบ้าง เอา เอา แอบมาด้วยแน่ แน่ แน่ ย่องตามหลังด้วย โอ้ ลมกัดแน่ๆ โอ้โห บอนไซก็งามเว้ย แพนด้า เอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม่เนาะ เดี๋ยวกูจะแต่งทรงกู้ภัยติดหมออ่ะ ไปแค่เป็นเพื่อนเฉย
โอ้ ไปอาบน้ำสิมากันดูหั่น
เลือดเลือดหาเลย
เออ เมือก เมือก โอ้ อ๋อ อีโตนั่นสิ โอ้ อันนี้บักบางแก้วเว้ย โอ้โห เฮ้ย
มาหากัน
โอ้ หมาบ้านยายวางอะ โดดเสือกอยู่ยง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 พุ่น บางแก้วเนี่ย ดุเป็นคนๆ ตัว โอ้ ตระกูลหมาก็ย่านสิ
มันเครียดมัน
เดี๋ยวต้องปล่อยมันแล้ว คือจังหมา
ไปเล่นนู่น
นาหั่น
นะ มันบ่เคยได้อยู่ มันก็ปล่อยบ่ได้ติ
ปล่อย
อยู่ปล่อยมันก็ไปหมาเนี่ย
บางแก้วมันคือบ้านไง <laughs> ไปแล้วเว้ย เข้าบ้านแล้วเว้ย เออ มันมาซอกเดียวก็หมาอีนาคือบ่
เออ ไอ้น้องกัน
เออ อันนี้บักแสนลูกบักนี้ มาก็เฝ้าเลยล่ะ มันเฝ้าข้อขาเลยเด้ มันเฝ้ากัดขาหรอก
หมาอีนา
บ่ หมา <laughs> มันติดลงนี่ คู่กับบักแพนด้ามัน เออ
ที่ 200 พุ้นน่ะ
เออ
เขาขึ้นกันได้บ่
เออ เอ้ย โอ้โห กัด แหม ถุงเท้าแม่ง เดี๋ยวเธอมึง เดี๋ยวโดนไอ้นี่ เออ มันดื้อนี่หว่า ตัวแดงนี่
มันขึ้นอุบาทว์อุบายเลยว่านี่ต้อง 200 พุ้นน่ะ
ตาย
ตายหนู
ว้าว 900
เออ นึกว่ามันขึ้นอุบาทว์อุบาย
69 79
มันขึ้นอุบาทว์อุบาย
โอ้ 79
ขึ้นตั้ง 200 กว่าบาทพุ้นน่ะ
อ้าว
แม่
79 อีหยังปานนี้วะ
มันขึ้นอุบาทว์อุบายยังว่าอยู่นี่
เออ
พวกอื่นเขาขึ้นกันได้บ่ หรือบ้านหนูบ้านเดียวนี่ล่ะ
ขึ้นคือกันนี่ ของแต่ขึ้นบ่ค่อยหลาย
แต่หนูคือขึ้นเยอะเท่าไหร่
บ่รู้คือกันแหละ
โอ้โห ทุกทีก็ไทยแค่ 700 กว่า 700 กว่า เอา สัตว์แม่งเท่าไหร่
ขึ้นมาอีก 100 หนึ่ง ขึ้นมาอีก 100 หนึ่งเลยบ่
เออ เดี๋ยวนี้ 800 กว่า เดี๋ยว
70
725 725 ตั้งกี่เดือนวะ
79 80
เฮ้ย ได้ 20 กว่าบาท 1,000 มันบอก
เหลือ 21 เหลือ เอา
เออ
ค่าไฟเท่าไหร่ 1,000 อ้าว เฮ้ย เข้าไปนอนละ
ที่ประจำของมัน 1,000 เลยเท่าเนี้ย
เอาแล้วยังเหลือ
โอ้ ยาดีกว่าที่กลาง ทุกทีมเหลือ 200 กว่าเด้
อ๋อ ทุกทีทุกนี่ยังบ่ค่อยเหลือแล้ว เฮ็ดหยังแท้ล่ะ
มันเป็นหยังที่วะ
เจ้าใส่หยังแท้ล่ะ
ใส่เอาปกติอย่างนี้แค่คือเก่าเลยล่ะ ของบ้านไม่ได้มีอย่างเพิ่มนี่
นี่ ขนาดปกติเด้นี่ แค่นี้เด้นี่ปกติ
เออ
ถ้าบ่ปกติที่ปานใดนี่
โอ้ แอร์ก็ไม่ได้มีเลยล่ะ
แอร์ก็บ่มี
แอร์ที่บ่เถียงเลย
พี่น้องเอ้ย หมาก็นอนแล้วตาย
เออ ถ้ามีแอร์ที่บ่เถียงให้จะคำ
โอ้ มีตั้งห้าหมาอยู่เนาะ ห้าหมาหรือหกหมานี่ หกหมา แล้วบางอันคือเสียเส้นล่ะ โอ้ นี่เสียเส้นเลยมึง ลังอานเจ้าไปทิ่มใส่ โอ้ ตาย ตาย หกหมาใหญ่แล้วทีนี้ กินแยกกับคนอีกสองเท่าเด้นี่ โอ้ กินสองเวลาก็ ฮะ พุ่นอีกตัวพุ่นไปกินยังอ่ะ กินน้ำบ่ โอ้ เฮ้ย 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 บ่ได้หรอก ตรงนี้ บ่ได้ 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 โอ้ บ่ให้หรอก มันบ่พอคำกัน เดี๋ยวบักหนึ่งได้ เดี๋ยวบักหนึ่งบ่ได้ เดี๋ยวโมโหกันบ่ได้ โอ้ คุณตัวนุ่ง ห้า หก นั่นบัก โอ้ หลายโตเว้ย อันนี้แดงทั้งนั้น หลังอานทั้งสองโตเลย อันนี้หลังอาน อันนี้ก็หลังอาน อันนี้บ่ค่อยสมประกอบ นี่ โอ้ย บักนี่คือมาแม่แท้ล่ะ โอ้ย แม่แท้มึง <laughs> ชอบแม่แท้เว้ย นี่ก็แม่เอา วาย โอ้ สัมมาคารวะดีเว้ยตัวนี้ มีอยู่ตัวเดียวนี่ละมั้ง สัมมาคารวะ อีพวกนี้ก็บ่ไหว้เลย อีพวกนี้หลังคด บักนี่ก็เที่ยวไหว้อยู่
เอาแล้วเนาะ มันก็ออกลูกออกเต้าแล้วเนาะ
เออ ปล่อยเลย เดี๋ยวมันแอบไปนี่ ฮะ อ้าว เฮ้ย บักนี้
หมาบักพีอะ ตัวแม่นะ แม่นเอามาใส่กัน มันได้แนวเลยล่ะนี่
เฮ้ย แล้วบักนี้มาเงิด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 อยู่นี่วะ มึงจะมาเงิดเงิดหยัง โอ้โห บักนี้ ไหนเด็ดๆ ถ่ายรูปหล่อหน่อย เซลฟี่หน่อยลูกเอ้ย เซลฟี่หน่อย เซลฟี่หน่อย เออ เซลฟี่หน่อย โอ้โห เฮ้ย โอ้ย แน่ๆ โอ้ ปานผู้เฒ่านะมึง เหยียดคงเหยียดขาเฮ้ย เอา เหยียดขาเป็นผู้เฒ่าเฮ้ย เอา
กลางแล้วเป็นเพละเก็บของกูอยู่พุ่น
เพที่เก็บ
แล้วมันไปเอาบิลมาให้ล่ะ
ฮะ เอาพวกบักจดมันก็เอาบิลไปให้ตัว
ไปดิ
เออ จดไป มา มา
1,900 เท่าไหร่วะเบิ่งอ่ะ ตรงนั้น 1,900 แล้ว
เออ
จะกินไก่
เออ
เฮ้ย